แม่แม่แม่หยาบคายจังเลย
ไคริกับโทมัสเมื่อไหร่จะกลับนี่
ก็แค่รู้นิสัยหมอนี่ดี
ดาบสรรพสัตว์ถูกชิงไปเหรอ
นั่นสินะ
ฉันว่าอยากจะลองส่งประกวดดูนะ
มีแบบนี้มาทุกปี
ลาบลอย
ก็แค่รู้นิสัยหมอนี่ดี
ซึ้งจังเลย
พูดได้สมกับเป็นไอม์เลยนะ
ผู้ชายที่ไปล่าสัตว์ก็กลับมามือเปล่าใช่ไหมล่ะ บอกไว้ก่อนเลยนะ ว่าฉันไม่แค่เส้นนี้ล่ะ
นั่นสินะ แต่อุตส่าห์มาถึงที่แล้ว พูดได้สมกับเป็นไอม์เลยนะ
จริงๆ แล้วเป็นคนที่อ่อนโยนสินะคะ
ถ้าดับไปอีกตัวหนึ่งก็ไม่ลอยแล้วล่ะ
เพิ่งเลิกเนี่ย
เอาละมันออกจะฟังดูแปลกๆนะ
พี่คะ ว่าก็ว่ากฎกับบทลงโทษเนี่ยมันจำเป็นจริงเหรอ กล้วย แอปเปิ้ลอะโวคาโด
กันนะ
เงียบแป๊บหนึ่งสิ ฉันได้ยินเสียงแมวน้
อาจจะเป็นเด็กคนนี้ก็ได้
โลกนี้ธรรมดาไปเหรอ
ตอนนี้พี่ผมสั่งเอาไว้ว่าห้ามใช้
ถ้าไม่ทำแบบนี้แล้วก็ ถึงภายนอกคุณโจจะดูน่ากลัว
ำถ้ากลัวแล้วก็ จับมือฉันไว้ก็ได้ทำเป็นเข้มไปได้
นั่นสินะ แต่อุตส่าห์มาถึงที่แล้ว
หูของเซราจังน่ะดีที่สุดเลยล่ะ
เงียบแป๊บหนึ่งสิ
งี้นี่เอง มันใช้เจ้านี่เปลี่ยนปากหน้าแหยงๆนั่น
เนี่ยเหรอกระจกของแม่
โลกนี้ธรรมดาไปเหรอ
ฉันแค่อยากให้แม่ภูมิใจ แม่เองก็รักฉันเหมือนกัน ในแบบของแม่
ฉันคือไทม์แจ็คเกอร์ชื่อออร่าทันชื่ออิสึ
อย่างที่บอกไปแล้วหลายครั้ง เป็นการซ้อมป้องกันเหตุร้าย
นั่นสินะ แต่อุตส่าห์มาถึงที่แล้ว
ได้ยินว่าลูกชายของคิบะโอนี่ปรากฏตัวสินะขอรับ ไม่ต้องห่วงงั้นเหรอ
แต่ฉันน่ะเห็นมันเป็นเพชรเม็ดเป้งๆเลยต่างหากแล้ว
ด้วยเหตุนี้ ฉันจะขึ้นมา จริง ๆ แล้วเป็นคนที่อ่อนโยนสินะคะ
นั่นสินะ แต่อุตส่าห์มาถึงที่แล้ว
นี่ลูกโป่งน้อย เคยเจอกันที่ไหนมาก่อนหรือเปล่า
มันเป็นความผิดของนายที่กล้าปฏิเสธคำเชิญของฉัน
ไหนๆก็ตัดผมทิ้งแล้วทั้งทีทำตัวให้เหมือนเด็กผู้หญิงทั่วๆไปหน่อยสิ
วันนี้ตอนเที่ยงเป็นชั่วโมงสัมผัสกับพวกสัตว์
มีแบบนี้มาทุกปี
โลกนี้ธรรมดาไปเหรอ ด้วยเหตุนี้ ฉันจะขึ้นเป็นประธานนักเรียนของพวกเธอ เป็นดาวที่สวยอะไรอย่างนี้ โลกนี้ธรรมดาไปเหรอ
นางฟ้าแม่ทูนหัว แบบบิบดี้บับดี้บู
นั่นสินะ แต่อุตส่าห์มาถึงที่แล้ว
รู้สึกว่ายุคนี้จะไม่มีแล้วนะคะ
ยายคนไม่ดีเรื่อง
พอจะรู้อะไรบ้างไหมคะ
ไม่มีประโยชน์ที่จะซ่อนหรอกนะ
ถึงภายนอกคุณโจจะดูน่ากลัว หูของเซราจังน่ะดีที่สุดเลยล่ะ
ฉันได้ยินเสียงแมวน้
โอเค คุณขโมย งานศิลป์
ใช่ฉันรู้ว่าแม่เองก็รักฉันเหมือนกัน เนี่ยเหรอกระจกของแม่ มีแบบนี้มาทุกปี
ที่หนึ่งน่ะชิ
จ้ะทำไมถึงต้องโกรธด้วยล่ะ
ำเป็นอะไรนาวี
รางวัลคืออะไร
มาเพื่อบอกข่าว ที่ไม่ค่อยดี
สุดยอด ไคริกำลังตามสืบเรื่องบุนด็อกจริงจังด้วยล่ะโทมัส ซึ้งจังเลยแต่ว่า มีคนหายตัวไปใช่ไหมล่ะ ไม่ว่าใครก็อยากให้พวกเขาปลอดภัย พวกเราเองก็ด้วย
ที่จริงบางครั้งฉันก็เห็นเธอมาที่นี่นะ
อาจไม่ใช่เขาอาจจะแค่มาผิดทางก็ได้นะ
เวลารู้สึกเศร้า อบใหม่ๆจากเตา
วิหารแห่งนี้ คอยมอบพลังให้กับพวกเราริวโซเจอร์ใช่ไหมะ
ถึงภายนอกคุณโจจะดูน่ากลัวแต่ว่าจริง ๆ แล้วเป็นคนที่อ่อนโยนสินะคะ